เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้กันนะครับ เสียเวลาไปเกือบทั้งวันกับการไปติดต่อราชการ แต่ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าทุกอย่างเนี่ยมันจบได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้วมันจะดีขนาดไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าแนวคิดรัฐบาลดิจิทัลของไทย จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของพวกเราไปได้ยังไงบ้าง เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดตั้งต้นเลย ก็คือหัวใจสำคัญ หรือว่าวิสัยทัศน์ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้กันก่อนเลยครับ นี่แหละครับ คือภาพใหญ่ที่เขาวางเอาไว้ เป้าหมายสูงสุดเลยนะ ก็คือการสร้างบริการภาครัฐที่มันสะดวก นึกภาพเหมือนเราสั่งของออนไลน์เลยครับ เราก็ต้องโปร่งใส คือเราเช็คได้หมดทุกขั้นตอน และที่สำคัญคือต้องทันสมัย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัลของพวกเราทุกคน โอเค ภาพวิสัยทัศน์นี่ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วจะทำยังไงให้ภาพสวยๆ เนี่ย มันกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาได้ล่ะครับ มันต้องมีอะไรบ้างที่จะมาพลิกโฉมระบบราชการทั้งประเทศได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ทีนี้เรามาแง้มดูพิมพ์เขียวดิจิตอลกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าเบื้องหลังเนี่ยมันมีกลไก มีเทคโนโลยีอะไร ที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์หลัก คอยขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อยู่ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องรัฐบาลดิจิตอลเนี่ยจริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เพิ่งจะมาเริ่มทำกันนะ แต่มันเป็นเหมือนวิวัฒนาการที่ค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ พัฒนามาตลอด ยี่สิบ ปีเลยครับ คือเริ่มตั้งแต่การวางรากฐานเรื่องธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในยุคแรก ๆ จนมาถึงยุคนี้ที่มีกฎหมายสำคัญมากๆ อย่างพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ พี ดี พี เอ แล้วก็พรบไซเบอร์ ที่เป็นเหมือนเสาหลักค้ำยันเรื่องทั้งหมดนี้อยู่ในปัจจุบันครับ อย่างแรกเลยที่เป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ ก็คือ Digital ไอ ดี ครับ หรือจะเรียกว่าบัตรประชาชนดิจิทัลก็ได้ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับว่าเราจะมีตัวตนดิจิทัลแค่หนึ่งเดียว ที่ใช้ยืนยันตัวตนกับทุกหน่วยงานของรัฐได้เลย จบ ไม่ต้องมานั่งถ่ายสำเนาบัตรประชาชน ไม่ต้องพกสำเนาทะเบียนบ้านกันอีกต่อไปแล้ว แล้วก็มีอีกเรื่องที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องการแชร์ข้อมูลครับ เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยนะ ว่ามันเหมือนกับการสร้างทางด่วนดิจิตอลขึ้นมา ที่ให้หน่วยงานรัฐเนี่ยเขาส่งข้อมูลคุยกันเองข้างหลังบ้านได้เลย พอข้อมูลมันวิ่งหากันได้แบบนี้ เราประชาชนก็ไม่ต้องวิ่งวุ่นไปขอเอกสารจากที่หนึ่งเพื่อไปยื่นอีกที่หนึ่งอีกต่อไปแล้วไงครับ ชีวิตดีขึ้นเยอะเลย และเพื่อให้ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้จริง แล้วก็ทันโลกนะคะ แผนนี้เขาก็ได้เอาเทรนด์เทคโนโลยีระดับโลกมาใช้เป็นเสาหลักเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเออปรับปรุงระบบเก่าๆ ที่มีอยู่ให้มันทันสมัยขึ้น การสร้างระบบความปลอดภัยที่มันยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้ตลอดเวลา ไปจนถึงการออกแบบบริการต่างๆ ให้มันเชื่อมถึงกันได้แบบเนียนๆ ไม่มีสะดุด ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวนั่นแหละครับ คือสร้างรัฐบาลที่ทำงานได้คล่องตัวขึ้น แล้วก็มั่นคงปลอดภัย โอเค เราคุยเรื่องแผน เรื่องทฤษฎีกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้มาดูของจริงกันบ้างดีกว่าครับ มาดูผลงานที่มันจับต้องได้ ที่หลายคนน่าจะเคยใช้กันมาแล้วด้วยซ้ำว่าเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยมันเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเราไปแล้วจริง ๆ ยังไงบ้าง ถ้าจะให้ยกตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยนะ ยังไงก็หนีไม่พ้นพร้อมเพย์แน่นอนครับ นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของโครงการโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเลยนะ ที่ภาครัฐเป็นคนผลักดัน แล้วก็ประสบความสำเร็จแบบถล่มทลายจริง ๆ คือเคล็ดลับความสำเร็จของพร้อมเพย์เนี่ย มันคือความง่ายนี่แหละครับ มันเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินของคนไทยไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ จากเรื่องที่เคยดูยุ่งยาก กลายเป็นเรื่องง่ายๆ แค่ใช้ปลายนิ้วจิ้มไม่กี่ที นี่แหละที่ทำให้คนเปิดใจยอมรับ แล้วก็หันมาใช้งานกันเยอะมากๆในเวลาอันรวดเร็ว แล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์แจ้งเกิดครั้งใหญ่ ที่เชื่อว่าแทบทุกคนน่าจะรู้จักกันดี ก็คือโครงการคนละครึ่งนี่เองครับ ยี่สิบหกล้านห้าแสนสามหมื่นคน โห นี่คือจำนวนคนใช้สิทธิ์แค่ในเฟส สาม เฟสเดียวนะครับ มันเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนมากเลยว่า โครงการดิจิทัลของภาครัฐเนี่ย ถ้าทำดีๆนะ มันสามารถเข้าถึงคนได้เป็นจำนวนมหาศาลจริง ๆ แล้วก็ช่วยอัดฉีดเงินลงไปกระตุ้นเศรษฐกิจระดับฐานราก ได้อย่างทรงพลังมากๆเลยด้วย เอาล่ะ หลังจากที่เราเห็นความสำเร็จที่ผ่านมาแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วก้าวต่อไปล่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีโครงการใหญ่ ๆ อะไร ที่กำลังจ่อคิวรอเราอยู่ คือเป้าหมายต่อไปเนี่ยมันใหญ่กว่าเดิมมากครับ คือการใช้ดิจิทัลเข้าไปยกระดับคุณภาพชีวิตในทุกๆ ด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา สุขภาพ สวัสดิการต่างๆ ไปจนถึงการเกษตร การท่องเที่ยว เรียกได้ว่าครอบคลุมตั้งแต่ในห้องเรียน ไปจนถึงโรงพยาบาล จากในไร่นา ไปถึงโรงงานเลย นี่คือภาพอนาคตที่เทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหา แล้วก็สร้างโอกาสใหม่ ๆ ให้กับคนไทยทั้งประเทศครับ มีโครงการหนึ่งที่ผมว่าน่าจับตามองมาก ๆ เลยนะ ก็คือ National Digital Health Platform หรือแพลตฟอร์มสุขภาพดิจิทัลแห่งชาติ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ต่อไปนี้เนี่ยประวัติการรักษาของเราทั้งหมด ไม่ว่าจะไปหาหมอที่ไหน มันจะถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกันหมด แปลว่าเราไม่ต้องมานั่งหอบแฟ้มประวัตินั้นนะย้ายไปย้ายมาระหว่างโรงพยาบาลอีกแล้ว ส่วนในฝั่งเศรษฐกิจก็จะมีการสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยหรือว่า เอส เอ็ม อี ครับ ด้วยการใช้ Digital ไอ ดี แค่ตัวเดียวเหมือนกัน เพื่อลดขั้นตอนวุ่นวายซับซ้อนเวลาที่ต้องไปติดต่อกับหน่วยงานรัฐ พอทุกอย่างมันง่ายขึ้น การทำธุรกิจมันก็จะคล่องตัวขึ้นตามไปด้วย ส่วนเรื่องการศึกษา อันนี้ก็น่าสนใจมาก เรากำลังจะมีสิ่งที่เรียกว่า ธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติครับ แนวคิดก็คือ ไม่ว่าใครก็ตามนะ จะไปเรียนคอร์สออนไลน์ หรือไปเข้าอบรมเพิ่มทักษะอะไรใหม่ๆ ก็สามารถเก็บสะสมความรู้พวกนั้นไว้เป็นหน่วยกิตในธนาคารนี้ได้ แล้วก็นำไปใช้ต่อยอดในระบบการศึกษา หรือใช้ในการทำงานได้ตลอดชีวิตเลย เป็นการเรียนรู้แบบไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆกันแล้ว ในส่วนนี้เราจะมาสรุปภาพรวมของเป้าหมายทั้งหมด พร้อมๆ กับมองไปข้างหน้าว่า มันยังมีความท้าทายอะไรอีกบ้าง ที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้ แน่นอนครับว่าเส้นทางนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันมีความท้าทายอยู่ และอาจจะเป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คือเรื่องของคนครับ เพราะสุดท้ายแล้ว หัวใจของการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่แค่มีเทคโนโลยีที่ดีที่สุด แต่มันคือการพัฒนาคนให้พร้อมที่จะใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลากรภาครัฐเอง ที่เป็นเหมือนด่านหน้าในการให้บริการประชาชน และนี่ก็คือหมุดหมายสำคัญที่เขาวางไว้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จเลยครับ ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย อย่างแรกเลยคือ คนไทยกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องรู้สึกพึงพอใจกับบริการออนไลน์ของภาครัฐ และอย่างที่ สอง อันดับรัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทยในเวทีโลก ต้องขยับขึ้นไปติด Top สี่สิบ ของโลกให้ได้ ซึ่งถ้าทำได้ตามนี้ มันก็หมายถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพวกเราทุกคนนั่นเองครับ จะเห็นได้ว่าการเดินทางสู่รัฐบาลดิจิทัลเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของภาครัฐฝ่ายเดียวนะครับ แต่มันคือเรื่องของพวกเราทุกคนเลย เพราะมันกำลังจะเปลี่ยนวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับรัฐ และอาจจะเปลี่ยนนิยามของการเป็นพลเมืองในยุคใหม่ไปตลอดกาลเลยก็ได้คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามก็เลยอาจจะไม่ใช่แค่ว่า รัฐบาลจะทำอะไรให้เราบ้าง แต่คือแล้วตัวเราเองล่ะ พร้อมที่จะก้าวเข้าไปเป็นพลเมืองดิจิทัลกันแล้วหรือยังครับ